สวัสดีครับ ธีม-ธัชนนท์ ทองเภา The Man Nakhonphanom ครับ
อืมเป็นยังไงบ้างคะที่เราได้มาเก็บตัวได้มาที่เวทีแห่งนี้
ก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ ได้เจอเพื่อนๆ ได้เจอพี่ๆ น้องๆ แล้วก็แต่ละคนเนี่ยช่วยเหลือ take care กันดีมากครับ และที่สำคัญเป็นการสร้างที่มีการมิตรภาพที่ดีครับผม
อืมเราเก็บตัวมาที่นี่มากี่วันแล้วคะ
เก็บตัวมาที่นี่วันที่สองแล้วครับ
ระหว่างที่เราเก็บตัวนี้เราได้แบบพบกิจกรรมหรือว่าเพื่อนๆที่ดีแบบว่ามีน้ำใจอะไรต่อเรายังไงบ้างเล่าบรรยากาศในกองประกวดให้ฟังหน่อย
อ๋อครับก็ผมก็จะมีรุ่นพี่แล้วก็รุ่นเพื่อนเนี่ยครับสองคนครับที่เป็นอ่าคนที่สนิทกันด้วยจริงๆครับเขาก็จะ take care ดูแลเอาใจใส่ครับไม่ว่าแบบเราจะลืมนู่นเขาก็เอามาให้ตลอดหรือเราก็มีการแลกเปลี่ยนกันก็แบบเราก็ซื้อน้ำให้เขาบ้างหรืออะไรบ้างแบบเป็นการขอบคุณเขาครับผม
ส่วนตัวเรามองว่า performance ของเราหรือว่าเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยตรงไหนที่เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละคือต้องเป็น The Man
ก็เป็นที่หุ่นแล้วกันนะครับเพราะว่าหุ่นผมก็ค่อนข้างดีนิดหนึ่งแต่ก็ยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ก็สามารถที่จะพอสู้ได้ครับผม
แล้วเราอยู่กับเพื่อนๆในกองแน่นอนว่าเราต้องมีแบบอ่าทำกิจกรรมร่วมกันหลายๆคนเราก็ได้เห็นหุ่นได้เห็นศักยภาพของเพื่อนๆเรารู้สึกว่าคนไหนอ่ะที่อ่าเป็นเอาเป็นไอดอลของเราหรือว่าเป็นคนที่รู้สึกว่าเราคนเก่งแล้วแบบว่าอาจจะเข้า top ห้า top สิบอะไรอย่างเงี้ย
ก
จังหวัด็ไหนที่เราชอบ
มีจังหวัดอ่าชลบุรีครับชลบุรีครับ
ชื่อมีชื่อไหม
<chuckles> ชื่อพี่เนตรครับพี่เนตรครับ
เราชอบเขาเพราะ
เพราะว่าเขาพูดจาดีแล้วก็อ่ามีมารยาทดีแล้วก็แบบว่าเป็นสิ่งที่แบบว่าเขาคอย take care เราแล้วก็ดูแลเราครับผม
กิจกรรมในกองอะไรที่เราชอบมากที่สุด
กิจกรรมเดินแบบชุดว่ายน้ำครับผมเพราะว่ามันได้ถอดเสื้อครับ
<laughs> ทำไมเราถึงชอบถอดเสื้ออะ
<chuckles> ก็ผมฟิตหุ่นมานานครับยังไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไรครับก็เลย
อ่ะไหนลองเปิดให้ดูหน่อยได้ไหมเปิดให้ดูหน่อยอันนี้คือหุ่นเราที่เราแบบฟิตมาอันนี้ฟิตมานานตั้งแต่ประมาณไหน
ก็ตุลาปีที่แล้วครับ
เอาลงเอาลงประมาณไหนนะคะ
ตุลาปีที่แล้วครับ
ส่วนตัวเรารู้สึกว่าหุ่นเราใหญ่ได้กว่านี้ไหมหรือว่ายังไง
ก็ผมก็จะวางแผนไว้ไม่ใหญ่ไปมากกว่านี้ประมาณนิดหนึ่งครับเพราะว่าผมเนี่ยจะเน้นที่ lean เป็นหลักเน้นชัดเป็นหลักครับผม
รู้สึกเราอยากเพิ่มหรือว่าอยากอะไรตรงไหนบ้างไหมอ่ะ
ก็อยากเพิ่มส่วนของไหล่แล้วก็หลังครับเพราะว่าเป็นผมเป็นคนที่หลังแล้วก็ไหล่แคบครับอยากจะกว้างมากขึ้นครับผม
โอเคส่วนตัวเราคิดว่าอะไรในตัวเราที่จะทำให้เราเข้า top ห้าข้อดีของเรา
ก็ ข้อดีของผมนะครับ ตอนนี้ก็คิดว่ายังไม่มีครับ แต่ถ้าได้ทุกคนเนี่ย ช่วย อ่า ช่วยส่งกำลังใจแรงใจแรงเชียร์มาให้ผมเนี่ย ผมก็สามารถที่จะมีกำลังใจในการต่อสู้เพื่อนครพนมครับผม
โอเคฝากขอคะแนนขอแต่แรงโหวตหน่อย
พี่ๆครับ ช่วยฝากกำลังใจส่งแรงเชียร์มาให้น้องด้วยนะครับผม The Man Nakhonphanom ครับ